เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ITIM PTT นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่านะครับเพราะไมค์อยู่ไกล มากนิดหน่อยนะฮะ โทรศัพท์ พัง วันนี้ผมจะไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาซ่อมโชว์นะครับนี่ เห็นปะ เตรียมอุปกรณ์มาซ่อมไว้พร้อมเลย เดี๋ยวผมจะมาซ่อมให้ดูนะครับ อ่ะแกะก่อนอันนี้นะครับ อันนี้สงสัยเครื่องอะไร อันนี้เครื่องเก่านะครับ ติดปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อย search ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูจอก่อน ดูรอบนี้ครับ โอ้ย ทำไปเล่นนะฮะ สวยนะครับเนี่ย พอได้เลย นี่นะครับ เขาแถมของมาให้ได้การนะฮะเนี่ยครับ เนี่ยปิกดีดกีตาร์ปะนี่ ตอนนี้มันจะเป็นที่แงะที่เล็มอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ครับเอาไว้ดูดนะครับ โทรศัพท์ ฝาหลังอะไรเงี้ยดูดขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่าไมค์ได้ยินชัดหรือเปล่านะไมค์อยู่โคตรไกลเลย ก็เดี๋ยวเคยลองไปเพิ่มเสียงดูคลิปอาจจะเสียงเบาๆหน่อย นี่นะครับ OPPO A60 เครื่องหลักผม อันนี้เครื่องหลักนะอันเครื่องรอง เดี๋ยวเราก็ดึงฝาหลังก่อนนะครับ กาวแน่นมาก เอาเฮ้ยมันจะได้แล้วเว้ย ได้แล้วท่านผู้ชม ป๊าบแฮ่ ผมพูดเบานะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่า นี่ มันมีน็อตอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมต้องไขน็อตนี่นะ ตัวนี้ แล้วก็ข้างๆนะ ข้างๆบริเวณนี้ โอเค เหมือนจะครบทุกตัวแล้วนะฮะ ต่อไปลืมแกะซิมไอ้เกลือกนี่นะฮะ โอ้โห สายนี้มันเชื่อมอะไรอยู่อะโอเค เอาสายนี้ออกก่อนนะครับ สายกล้องนะฮะน่าจะเป็นสายกล้องที่ผมระแวงขาดมากที่สุดแล้วโอเค สวัสดีนะครับก็เปิดแล้วนะครับเป็นไงครับนี่คือเครื่องในของโทรศัพท์เจ้าของช่อง ITIM PTT นะครับเป็นอย่างนี้นะครับพระเจ้าจอร์จ อะไรครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบตนะเดี๋ยวผมดึงแบตอะไรดึงแบตก่อน อันนี้น่าจะจอน่าจะดิสมอลเล่ไปแล้ว โอเค เราดึงออกมาได้แล้วนะฮะแบต อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมากกว่าครับส่วนจอ เราก็ต้องแกะน่าจะต้องแกะจอต่อนะจอนี่ไม่น่าแกะยากเพราะมันเปิดอยู่แล้วนะฮะ จอโง่ๆของผมนะฮะ นี่ แตกนี่ <laughs> โดนยิงมานะฮะ นี่ครับจอ เละนะครับเละ นี่จอเลย นี่แหละครับจอ เหรอครับเนี่ยโอ้ยกาวแน่นกาวแบบ โอ้ยนี่นะฮะ สายนี่น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะว่ามันพังเละไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นสาย ตัวนี้นะครับที่พังนี่เอาออกไปเลยก็ได้นะนี่ชึบนี่ ตัวนี้นะครับโอ้โหจอผมโทรศัพท์ผมทะลุสองด้านได้แล้วโอ้โหมองทะลุเลยนี่โทรศัพท์กูเหลือแค่นี้เองเลยครับเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกแบบเจ็บจี๊ดนะครับเพราะโทรศัพท์โอ้โห เหลือแค่นี้เราจะประกอบกลับมายังไงโอ้โหมาซะแบบเบาๆอ่ะ นี่นะครับคือโทรศัพท์ของผมครับ อะไรเดียวมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกอะโทรศัพท์ตัวเองมาเหลือแบบเบาๆเลยแต่พลาสติกพันเนี้ยกากๆพันนี้ผมบอกไม่ถูกนะ ความรู้สึกคนปกติมาซ่อมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาน่าจะไม่เข็มแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาลองก่อนว่า จอติดหรือเปล่า นะ แล้วก็เสียบแบตกลับเข้าไป โอเคนี่ครับจอติดเห็นปะ <laughs> ลองเลื่อนดูก่อนนะฮะว่าจะ ใช้งานได้ดีหรือเปล่าลื่นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องทดสอบอีกแต่ติดแล้วนี่สุดยอดมาก เครื่องอยู่ดีจออยู่ดี เหมือนคอมเลยเดี๋ยวลองเปิดเครื่องเปิดตึ๊บ นี่กดได้ปกติ สุดยอด กดได้ปกตินะเลื่อนได้ แต่แค่รู้สึกว่าผมแอบรู้สึกนะว่ามันไม่ค่อยลื่นดูดิมันกดไม่ค่อยลื่นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ แต่ก็ได้ดูดิเลื่อนได้ เลื่อนได้เลื่อนได้แต่ว่าก็แบบ แอบกระตุกกระตุกนิดหน่อยแต่พอใช้ได้เลยนี่ ถือว่าสวยคมชัดเลยนะเนี่ย พอได้พอได้ อันเก่าเมื่อกี้นี่แหลกเลยนะฮะ นี่พอได้พอได้ โอเคเดี๋ยว ถ้าชักแบตออกก็โอเคดับนะฮะ โอเค ติด <laughs> ติดแล้วนี่นะฮะ ที่เหลือก็แค่ติดกาวนะครับ แล้วก็ ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะฮะ เราก็ต้องประกอบแล้วนะฮะ อันนี้คือขั้นตอนประกอบแล้วนะฮะ อันนี้คือผมคิดว่าน่าจะได้ละ นี่ เรียบร้อย สวยงาม จอสวยงาม 1 ชั่วโมง 11 นาที ถือว่าไวอยู่ แต่นี้ต้องมัดก่อนสักชั่วโมง2 ชั่วโมง ก็ประมาณนี้นะครับ ซ่อม ไม่ยากนะครับ ลองทำเองได้ แต่แนะนำไม่ต้อง เพราะว่าอาจจะพังได้นะ ถ้าไปโดนสายกล้องอ่ะ ไอสายกล้องอ่ะนะ ถ้าขาดโอ้เรียบร้อย อันตราย แต่ทำเองได้ดี แต่ต้องระวัง ต้องใจเย็นๆนะฮะ